สรุปตัวใดสรุปตัวใดเอา
นี่เมียน00บ่อีมีนี่
ห่างตรงโค้งเหรอ
อาชีเห็น11นะครับ
11ดูเอาดูเอา
ให้โศกเด้อปู่เอ้ย
ให้ส่งให้รับก่อนปีใหม่เด้อปูเด้อ
ก็แปลงเป็นสีเขียวแล้วจ้ะบัดนี้
เออเปลี่ยนสีเหรอ ไม่หรอกกล้องนะเปลี่ยนสี
มันก็เป็นสีแดงนี่
กระโดดงูป่า
ครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ลุงพันธุ์วิ่งใหญ่เลย เกิดอะไรขึ้นบ้าน ลุงป้านะครับตอนนี้โอ้โห ซีเกิดอะไรขึ้นเนาะลุงพันธุ์วิ่งหน้าตั้งเลยเมื่อกี้ โอ้โหคนเต็มเลย คนเต็มบ้านนะตอนนี้ คนเต็มบ้านแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับผม เกิดอะไรขึ้นลุงพันธุ์ รีบมา เกิดอะไรขึ้นโอ้โห
เร็วจ้าไม่ทันเหตุการณ์
เร็วเร็วเร็ว จ้าเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว โอ้โหลุงพันธุ์วิ่งมาเลยนึกว่ามาทำอะไร
เหมือนเมื่อนั่นล่ะ ขึ้นเก้าอี้แล้วก็นอนให้เบิ่ง
ที่เดิมตัวจริงหรือตัวปลอม
อันนี้ก็ ปรากฏให้แล้วก็มันไปไหนไปไหนเลยนี่
กินอยู่เมื่อกี้เนี่ยปรากฏนะ
ฮะ
เมื่อกี้กินอยู่ปรากฏนะหน่อยนึง
ได้ธนูเหรอจิโก
ปรากฏ
เอ้าเจอขโมยแล้วครับลุงพี่กูรักอ้อยเด้อ เนี่ย
ตัดของเขาตัดของเขาหัก
เราต้องเขา
นั่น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 หลักฐานน่ะหลักฐานน่ะ
กินโลดย่าก็จะไปเอามากิน
มันแม่เบอร์มือ
ฮะ
กระโตมือเป็นลายๆ
ของปลอม
งูยัง
เป็นตัวแต่
ผู้เลยเบิ่งให้มันโทรยันหมา
งูกินป่าคนกรุงเทพเอิญงูกินป่า ป่าทางเอิญงูตะเกียบ
งูแต่แห่บ่แม่นอยู่บ่เพื่อนพัน
เขาพากันเห็นงูเล่นหนี ยูทูบเบอร์อยู่นี่เล่นใจ
เรียนใจ
นี่สองคนนี้ครับ
ยาชิเป็นหมอเนี่ย
ฉันนำเขาไปซุ่มหัวได้บ้าง
เปรี้ยวน่าจะชินแล้วเข้าห้องบ่อย
แม่นบ่เปรี้ยวสิ้นละบ่
เดี๋ยวเพิ่นก็ไปซุ่มหัวกันเลขกันแบบนี้
เห็นยาชิแววออกหลายรอบแล้ว
มึงแหน่งอหูงอหูเบิ่งนะ
ปวดข้อบอกว่าตั้งที่เลย
งูพร้อมเพิงพร้อมยาชีแล้วเก่ง
นั่งพระเปียกเอาเลยมีโซ่เลยขึ้นการแสดง
ใครจะหมดโอ้มาแล้ว
โอ้บ่หนาทวงเลยว่ะ
นั่งว่า
เอาไหมเอาไหม
เขาให้ทำการแสดงนะลุงพันธุ์หันไปทางเจ้าแล้ว
บ่
หันไปแล้ว
ห้ามขยับนะครับห้ามขยับนะ
มีพิษไหมย่าเนี่ย
งูแต่ละตัวน่ะคือมันเป็นเพื่อนกับไอ้มืดไหน
เสื้อส้มสีเลือกเสื้อใด
เลือกเสื้อส้ม
เอาเลยกระโดด
เอาผมแล้วนี่
จำได้ไหมวันนั้นที่ย่าถ่ายเขาก็ขึ้นเก้าอี้มาแล้วมองหน้ามืดด้วย
อ้าวใช่อันนี้ก็มองหน้ามืดอีกนี่
โอ้มืดมืดเป็นทายาทแล้วเนี่ย
รู้ไหมเขาจะพูดว่าอะไรย่า
ข่อยก็มีแต่อสรพิษแต่ว่า
หมูมันมือนั่นก็
20,000ยาชี20,000เลยวันนั้น
ตอนนี้
คนเคืองเด้อ
ฮะ
คนเคืองเด้อ
คนละครึ่งบอก
เออ
แบ่งเครื่อง
มันบ่มากินบ่มาฟังกี่ได้บัดนี้ง่ายมาฟังกี่ได้บัดนี้
หันไปหามืดอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นเพื่อนกับมืด
นี่
เห็นว่ามืด
อันนั้นนี่อยู่ข้างบ้านนี่ยังสนะ
อันนั้น
อ้อยครับ
งูเห่างูเห่า
อ้อยอ้อยนะอ้อยอ้อยอ้อย
โอ้โอ้ยพี่น้องโอ้ยหวานอ่ะนะของหวานอ่ะนะ
ของหวาน ไม่ได้รักถ้ารักไม่ให้ใครเห็นหรอก
อุ้ยจะเอามาแกล้งนั่นแหละงู
งูใหญ่
จะทำโอ้จับออกมา
ป้ามันหล่อลิ้นแลบๆใจมืด
ว้าย
มันหล่อลิ้นใจแลบๆๆเลย
นิ่งไม่
ก็มันไห่มันน่ะ
นิ่งมากเลย
งูก็ต้องอยาก
กลัวยาซีน
อันนี้วิ่งนิ่งเลยเพื่อนไอ้มืดเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย
267
267เข้าบ้าน
น้อยมืออื่นตัวเนี่ย
ครับผม
ที่ใช่ไหม
บ้านเลข
มือนี่วันที่1เลยนี่เนาะ
แมน
พรุ่งนี้ได้โชค
โอ้เห็นไหมพี่ลืมพี่บอกให้ส่งเข้าไลน์พี่ลืม
356
พรุ่งนี้
356เพื่อนจำได้ไหม38เธอ
ครับ
อันนี้ก็มาอีกแล้วเนี่ย9
ยาชีเว้าด้วยเว้าด้วยเว้าด้วย
ฮะ
เออนั่นก็เว้าปู
มาแล้ว9เนี่ย
เก้าบ่
ยังเว้ย
9มาแล้ว
คดคดคดโต
คุยกันอยู่
ต้องบอกว่าถ้าก้าวก็แสดงว่าต้องเลื้อยไปเลย
9
เก้ากันเลยไป
หันหน้าไปหาไอ้มืดไอ้มืดอายุกี่ปี
ก้าวไม่ได้ไม่มีขาเดิน
ไอ้มืดอายุเท่าไหร่จำ
คิวดิ
จำมัน
เพิ่นเว้าคิวดิเพิ่นเว้าคิวอยู่ดิ
บ่บอก
38ได้งวดว่างั้นเนี่ย
38บัดนี้มันสิออกอายุไอ้มืดเพราะมันหันหาไอ้มืด
เสลยมืดเสลยเสลย
เสลยแม่
นะครับผม
3ละ32
โอ้ยฉัน20กว่าอยู่กันนั่นน่ะ
32
ไอแอนอายุอะไรอ่ะ
32อันมันออก38มันนี้มันออก32ด้วยเพื่อน
ครับผม
32
32นะ32นะ
วันนี้
ค่อยซื้อ3หาจังวะ
3หามันออก
3 หา6
3หา6มันออก32
แดงนะฮะ
นั่นมันหันหน้า
ถือเสื้อเจ้าน่ะ
หันหน้า
จะข่อยผู้เดียวนี่แหละซื้อ
กันบ่ซื้อกันให้โตซื้อ
นั่นเจ้าผมไม่บอก32อย่างเดียวนะก็ต้องบอก
เอากันหันหน้าไปหา
ทำการแสดงเอาเก้าอี้ออกไปนั่งเฉยว่าก็นึกว่าลุงพันธุ์จะทำ
ปวดขาปวดขา
ปวดขา
มันบ่แม่นมามันอยู่ซื่อๆเลยนี่มันย่านมันจะกี่ไปทางใดที่จะต้อง
ข้างหลังก็พี่ปุ๊
รอบด้านนึง
เดี๋ยว8 นาทีก็กระจะ1 2
รอบด้านฟังมันก็มีญี่ปุ่นฟังหุ่น
โดนล้อมไปหมดแล้ว
เมื่อ
ยูทูบล้อมไปหมดแล้ว ท่านจะไปไหน
เจ้าหน้าที่ล้อมไปหมดแล้ว
ฝากถึงลุงถึงป้านะ ถ้าวันนี้ไม่ได้ทำงานก็เพราะงูตัวนี้ นั่งจ้องนั่งจ้อง
ตั้งแต่เช้ามานี่ยังไม่มีใครทำงานเลยไอ้เชือส้มนี่ยิ่งปีกนี่กระเช้ากินข้าวเช้า
เอาอย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์อย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์
กระเช้าตื่นนอนนี่หมอนี่
อย่าไปบอกให้ลุงพันธุ์
เพื่อน
ฮะ
ไม่เพื่อนเพื่อนในสีส้มคือกันได้นี่
เสื้อส้มยังไม่ได้งานเลยนะ
เสื้อส้มนี่ยังไม่ได้งานเลยกินข้าวเช้า
ฟังว่าเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เช้าหุ่น
เพื่อนครับเพื่อน
บอกให้เรา
พักแพรวเขายังบ่
มีอยู่ครับ
ยัง
มีอยู่
หดน้ำเลยเด้อหดน้ำไว้
ผมหดไปอยู่
เออเออ
สิมาจ้ายัง
ไกล
ลุงพันมือลูบดูลุงพัน
ฮะ
เอามือลูบดู
จำฟอ
ลุงพันธุ์นี่บ่เคยย่านงูเลยลุงพันธุ์บ่เคยย่านงูเลยเราเป็นเพื่อนกับงูแต่นี่
คือกันกับยาชีนะเราบ่ยันผึ้งนะเราเซียนเราผึ้งนะ
บ่มิมมิมไม่ใช่เพิ่นมิมกันลาบเลย
บงกระเล่นแห่งคักเลยชี้นะ
แม่น
บงกระเล่นตัว
บงกระเล่นตัวใหญ่ไม่กลัว
ไปใส่บ่ได้
ว่าพวกเราล้อม
งูนี่ก็ไม่เคยกลัวนะก็ไม่เคยกลัวงู
โอเคขอบคุณสำหรับที่ได้ขอ
ไปเดี๋ยวจะไปเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ก็ขอฝากผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับ
มาเจ้าหน้าที่มาทุกคนแล้วบ่นี่เสียให้ไปแล้วไร
เจียวอาบน้ำ
ไปสิให้เพิ่นไปแล้วได้ลุงลุง
ของควายยังบ่ทันฮอดเปียดนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเอาเลย
อ่ะที่หลังอ่ะที่หลัง
ผมเพื่อนก็เกือบ9 นาที
เอาให้เพิ่นไปเลยให้เพิ่นไปเลย
0927947526ครับ 0985655266 0632425644แล้วก็ 0923924458 add ไลน์ที่พี่จะกินว่าพี่เซียวนะครับพี่น้องฝากยูทูบเบอร์วังปู่บริจิตนาคราชทุกช่องนะครับแล้วก็ช่อง
สวัสดีค่ะ
รู้ว่าครบแล้วจะไปแล้วน่ะ
จะนวดชวดจวดจับหัวมาเลยลุงพัน
มือลูบมือลูบ
เดี๋ยวให้ลุง
เออมันก็สิไปทั้งมืดแล้ว
เป็นงูอะไรนะเมื่อ
ขอดูช็อตย่าที่จับได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้เนี่ย38เนี่ยเนาะที่เนาะ
38นี่32
ขอดูช็อตย่าที่จับหน่อยเนี่ย
ออกไปเลย
ไม่ใช่ เป็นงูอะไร
เมื่อกี้เนี่ย38ไอหลีเต็มๆเลยนะ
เต็มๆเลย
บ้านผมเรียกงูตาแห
32นะพี่น้องเด้อ
อันนี้งูให้โชค
มันจะตัวแค่เนี้ยเหรอ
งูให้โชค
ฮะ
ตัวใหญ่ไหม
งูให้โชค
โอ้เยอะได้
ฮะ
เยอะ
จะเข้าบ้านแล้วนะโมเด้อ
โอ้เยอะได้เป็นว่า
ครับ
สำคัญเต่าคนละสำ
ตื้อแล้วบอกตื้อแล้ว
มีลูกมัน
เออ
เลี้ยงไว้
คือประมาณได้โอ้ย2-3 เดือนเนี่ย
น้ำมนต์
คลิปนี้คุณพี่จะไม่ดูแน่นอนแล้ว
มาเบิ่งดูงูนี่มาเบิ่งงูอย่ามันเฮาเพิ่น
ความยาวประมาณฟุต
น้ำมนต์
ฟุตครึ่งประมาณ
โอ้เตะจุดโทษบ่เตะจุดโทษบ่น่ะเตะโทษเตะ
โอ้เป็นเมื่อ
เตะบอลเตะบอลเนี่ย
มนต์
วันนี้วันที่30มื้ออื่นกับวันที่1แล้ว
มาจากวันพอดีเลย มองหน้าเรา
เบิ่งคลิปก่อนมา
โอเคเนาะ